ควันขาวแบบนี้ถ้าจักหน่อยกับ ปิดฝาถังได้ครับ นะครับ แต่ว่าอีกจักหน่อยนะครับ เสียง เสียงไม้ไผ่แตก เสียงไม้ไผ่แตก ควันขาวขึ้นแล้ว ตรงนี้ใส่ฟืนอีกครับ ยัดฟืนใส่ทั้งใต้อีก ปกติ สิบ่ได้ใส่หลายปานนี้นะครับโอ้ควันมาแล้ว ครับเห็นบ่ครับควันกำลังขาวขึ้นคันควันสีฟ้าๆนี่ ปิดบ่ทันได้ครับเพราะว่า มันบ่ทันได้การเผาไหม้ข้างในมันบ่ทันอันนี้เนาะ นี่คือ ควันแบบนี้คือ ไฟในถังนะครับควันแบบนี้คือไฟในถังเนี่ย มันมันเผาไหม้กันแล้วมันมันไหม้กันแล้วนะครับมันมันมันอันนี้แล้ว นะครับ ถ้าควันแบบนี้คืนแสดงว่า มันเผาไหม้ข้างในแล้วคันควันสีฟ้าฟ้า ควันสีฟ้าฟ้าคืนแสดงว่าไฟลุก ไฟลุกในถังมันบ่ทัน มันบ่ทันไหม้มันบ่ทันไอ อันนั้น ผมจะผมจะอธิบายจังใด คือไฟควันสีฟ้าฟ้านี่มันบ่ทันอัน มันบ่ทันได้เผาไหม้ในถังนะครับ เอาก็บ่ทันปิดโอ้ยควันคือไปเหือนแท้เนาะ ลมมาดีแล้วมันไปน้ำลมแล้วพี่น้อง <laughs> ลมไปจังใดมันก็ไปจังใดมันติดแล้วครับลมมัน ตลบอบอวนอยู่พุ่นนะ นี่ แบบนี้แสดงว่าโอเค บ่โอเคแล้วครับควันแบบนี้ เดี๋ยวว่าเขาว่าควันเกี่ยวงอนเนาะ <laughs> ลมมัน บ่อันนี้ปานใดนะครับลมบ่เป็นใจ นะครับ แสดงว่าโอเคแล้วนะครับ มานี้ ปิดฝาถังบ่ต้อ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 งปิดสนิทนะครับบ่ต้องปิดสนิท เพราะว่าไม้มันใหญ่นะครับต้องให้มีต้องให้มันมีไอ้ ไอ้มีอากาศเข้าหลายๆนะครับ บ่ต้องปิดให้สนิทธรรมดาไม้น้อยนี่ถ้ามันยุบลงมันจะปิด มันจะปิดฝาปากมันเสร็จมันสิ ปิดฝา นะครับปากมันนี่ สิพอดีนะครับอันนี้เราต้อง ง้างปากมันไว้เพื่อให้ควันมันระบายออกได้หลายนะครับ นี่คือ ไม้ใหญ่นะครับพอผมเฮ็ดมาสองสามเทื่อไม้ใหญ่ ผมปิดฝาสนิท มัน มันใหม่บ่ดีน่ะนะความความในความคิดผม ผมก็ต้องเลยหาสูตรใหม่มา เรื่อยๆนะครับ ผมสิ ปิดฝาเลยว่าจังหวะสิปิดฝาแต่ว่าผมสิเอาสาธิตไปให้เบิ่งก่อนนะครับ ผมสิเอาเหล็กตัวนี้ ร่องข้างบนนะครับ เอาเหล็กตัวนี้ร่องข้างบน เอาเหล็กตัวนี้ร่องข้างบนเพื่อจะให้ เพื่อจะให้ ปากถัง มันมีมันมีช่องระบายอากาศหลายกว่าเก่านะครับ นี่ครับ มันจะเป็นแบบนี้มันมีช่องระบายระบายอากาศหลายกว่าเก่า เพราะว่าไม้มันใหญ่ ถ้าเขาปิดสนิทจังซี่ นะครับ โอ้ยว่า ปุ๊บถ้าเขาปิดสนิทจังซี่ควันมันก็จะบ่ควันมันก็จะขึ้นประมาณนี้ครับ นี่ โอ้ยอย่างนั้นเด้อ ถ้าเขาปิดสนิทควันมันก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ บานี้มันบ่มีอากาศข้างในมันก็จะคอย คอยคอยดับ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 ไปเรื่อยสุดท้ายไหม้ก็บ่ไหม้มันก็บ่ เป็นถ่านนะครับไหม้มันก็บ่ไหม้ นะครับ เพราะมันบ่มีอากาศ มันบ่มีปล่องอากาศ ออกบ่มีปล่องอากาศระบายผมก็เลยต้องเฮ็ดแบบนี้นะครับ เอาเหล็ก เอาเหล็กห้อง นะครับ เพื่อจะเห็นมีปล่อง อากาศ ปล่องอากาศรอบๆนะครับเห็นมีปล่องอากาศรอบๆตัวผมพอ นี่คือสาเหตุที่ผมเฮ็ดจังซี่คือผมเฮ็ด ไม้ใหญ่มาสองเทื่อ เทื่อที่นี่คือเทื่อที่สามนะครับ มันสิบ่ มันสิบ่ไหม้ หรือมันเปียกแล้วผมก็บ่ฮู้เหมือนกันแต่ว่าผมผมก็สิลองเฮ็ดแบบนี้ลองเบิ่งนี่นี่คือนี่คือเทื่อแรกที่ผมเอาใส่นะครับคือเทื่อแรกที่ผมเอาเอาเหล็กห้อง เทื่อแรก เทื่อแรกที่เอาเหล็กห้องไม้ใหญ่นะครับ นะครับเทื่อแรก ต่อมือแรงจังมาเบิ่งกันครับว่ามันสิเป็นจังไดเนาะนะครับมันสิเป็นจังไดมือแรงมาเบิ่งกัน นี่ผมสิผมสิห้องไว้จังซี่ละถ้าเราปิดสนิทปุ๊บมันสิบ่มีเพราะมันเป็นไม้ใหญ่มันสิ ควันมันสิบ่ มันสิบ่มีควันออกมาหลายนะครับบาดนี้ มันก็สิคอย มันสิคอยหมอดหมอดหมอดไปเองสุดท้ายไม้ ไม้ก็บ่สุกนะครับไม้ก็บ่สุก เพราะว่ามันบ่มีอากาศ มันมีแต่ควันอยู่มันมีแต่ควันอยู่ในหันมันบ่มีอากาศออกนะครับ ถ้าเป็นไม้น้อยว่าเป็นหยังครับถ้าเป็นไม้น้อยว่าเป็นหยัง เพราะว่ามันเป็น ชิ้นเล็กชิ้นน้อยเนาะเฮาปิดปิดฝาถังเลยก็ได้บ่ต้องใส่เหล็กนี่ นะครับบ่ต้องใส่เหล็ก เฮาปิดฝาถังเลยก็ได้บ่ต้องใส่เหล็กนะครับเพราะฉะนั้นเป็นไม้น้อย เพราะว่าไม้น้อยมัน คอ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 รอกันแล้วมันสุกตัวนี้มันก็ไปสุกตัวอื่นนะครับมันก็ไป เป็นสุกไปเรื่อยๆนะครับคือไม้ใหญ่นี่ น่านสุก นะครับกว่าสิสุกก็ใช้เวลาโดนนะครับ บาดนี้ควันบ่ออก อากาศบ่มีข้างในนะครับมันก็เลย เฮ็ดให้ไม้บ่สุกเฮ็ดให้ไม้บ่สุก เฮ็ดให้ไม้บ่เป็นถ่านนะครับ ถึงสิเป็นถ่านก็เป็นเถ้านะครับเพราะว่ามัน มันอัน ไม้มันใหญ่นะครับทั่วสิสุกเบิดโดนเนาะ ตัวสุกก่อนมันก็เป็นเถ้านะครับเพราะมันสิคอยว่าง่ายบ้านเฮาก็มันอักกินเนาะนะครับมันอักกิน นะครับ มันอักกิน ก็เลยผมก็ต้องเลยเลยลองเฮ็ดแบบนี้ลองเบิ่งนะครับ เฮ็ดแบบนี้ลองเบิ่ง นะครับ เปิดไปจังซี่ละ นะครับ <laughs> ลองเบิ่งเนาะ มื้อแลงจังมามื้อแลงจังมาพิสูจน์กันครับว่ามันสิเป็นจังได อ่ะ ได้ผลแล้วล่ะได้การเลยล่ะ เฟื่อนอยู่ทางใต้ก็บ่ต้องไป เอาใส่อีกครับ เอาแต่ ส่วนมันยัดเข้าไปกับพ่อ นะครับ นะครับเฟื่อนทางใต้มันก็สิเหลือประมาณนี้เราก็ยัด โดนเอ้ยยัดส่วนเฟื่อนเข้าไป นะครับ โอ้ตลบอบอวน นะครับ นี่ ก็สิอยู่ละล่าวนี่นะครับอยู่ประมาณนี้ นะครับพี่น้อง เอาไปเฮ็ดตามเลยครับไปเฮ็ดตามได้ เฮ็ดตามได้เลยครับ ไผมีไม้ไผมีถังเนาะเฮ็ดแบบนี้ เฮ็ดมื้อนี้